สวัสดีครับ วันนี้น้องโฟล์คนะครับ ก็ กำลังจะ เอากรงกับเอา อาหารสุนัขไปบริจาคนะครับ วันนี้น้องโฟล์คมากับ ใครนะ
เรียกนัดดินัด
ไปเลย ไปบริจาคของกันนะลูกนะ ทำอะไรอ่ะ ถึงแล้วโฟก อ๋อยังไม่ถึงนะลูก วันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากคุณนัทนะครับ
อืม
ขับรถมาให้นะครับนำกรงมา ต้องใช้บริการคุณนัทนะครับ หรือที่กำลังโด่งดังใน บทของพลเอก
มาดังตัวเนี้ย
ไอ้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วซ้ายซ้าย
เนี่ยเหรอ
เออลืม เลยด้วย ถอยไปหน่อย โอเค โอเคโอเค นี่ครับบ้านใจกอดหมานะครับที่เคยมา บริจาคไปแล้วตอน วันนี้พาน้องโฟกมาด้วยนะ อาหารหนึ่งกระสอบ กระกรง นี่เราไม่ได้เข้าไปหรอกครับ หมาเต็มเลยใช่ไหมโฟก โฟกตัวอะไรอ่ะ โฟก ตัวอะไร หมา เจ้าภาพมองใหญ่เลย มีมุ้งติดมาด้วย
ให้ยายนะ
ฮะ
ให้ยายที่ตาบอด
ยายนินน่ะเหรอ
เออยายนิน
แล้วก็ตังค์มึงใช่ไหม
จริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นกรงของ จาเลตนะครับจาเลต ไม่ยอมอยู่ในกรง เขาก็เลยไม่ได้ ให้จาเลต อยู่แล้วก็พอดีจาเลตเสียไปแล้ว แล้วก็ เอากรงอันนี้มาบริจาคใช่ไหมลูก ใช่ไหมเจ้าภาพใหญ่
ฮะหนูชื่ออะไรลูก
เขินแล้วลูก
ทำไมอ่ะเออจำเรียงมองพ่อ <laughs> ดูสายตาป้า
ครับ ไม่
ไม่
มา ไปก่อนครับ
แล้ววันนี้ไม่มีงานเหรอ
วันนี้ว่างพอดี เดี๋ยวไม่ได้โทรบอกเลยวันนี้
อ๋อ
เดี๋ยวกรงนี้จะให้หมาตาบอดอยู่ หมาตาบอดเขาเอามาทิ้งไว้หน้าบ้าน
แก่แก่แก่แล้ว
อ๋อ
ตาบอดทั้งสองข้างเลยแล้วก็แก่มาก เพราะว่ามีมุ้งเดี๋ยวจะเอาแล้วก็กางมุ้งให้ด้วย
อืม